ถามว่ารัฐบาลทำไมประกาศให้หยุดหนี้ พวกงวดต่างๆเขาไม่หยุดทวงนะคะงวดก็ต้องส่งปากท้องก็ต้องกิน เรียนออนไลน์ค่าใช้จ่ายเพิ่มด้วยเป็นค่าเน็ต ค่าไฟก็เพิ่ม มันไม่ไหวแล้ว คือใครอยากยึดอะไรก็มายึดไปเลย มันขายไม่ได้อะ มันไม่มีคน ถึงตลาดจะเปิดเขาป้องกันยังไงแต่คนเขาไม่เดินอ่ะ ไม่มีอะไรมาการันตีให้ว่าออกวันเนี้ยต้องได้ ถ้าวันไหนฝนตกก็ได้ตังค์กลับบ้าน300ซื้อกับข้าวซื้ออะไรกิน อยู่กัน5 คนน่ะ ก็หมดแล้ว